สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากกินตำแตง พยายามลดข้าวนะทุกคน ทุกคนได้อะไรกินกันบ้างเนาะ อยู่เมืองนอกนะทุกคน เนี่ย อาหารที่แบบ ดีอะ <laughs> ดีสำหรับคนเมืองนอก ไม่รู้เป็นที่เพียรคนเดียวหรือเปล่านะ ไม่ค่อยได้ไปกินอาหารชาติอื่น <laughs> เป็นติดอาหารไทย ติดอาหารอีสาน กินแล้วมีแรงทุกคน กินแล้วมีทำให้แบบคลายเครียดได้ <laughs> โอเค เทียม เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหม <laughs> มาลุยกันเลยจ้ะ
เครื่องติดแล้วทุกคน อย่างแซ่บ เพียนก็ชอบกินผักนะคะทุกคน แต่เวลาบางครั้งอ่ะก็จะกินข้าวเยอะไปหน่อยอะค่ะ ถ้าเพียนเริ่มได้กินข้าวเหนียวอ่ะ หยุดไม่ได้ เพียนตั้งใจเลยวันนี้เพียนจะไม่กินข้าว ดูเพียนจะทำได้ทั้งวันเปล่า <laughs> ถ้ากินแบบนี้เพียนก็ชอบนะคะ นอกจากวันไหนแบบโหยๆอ่ะ มันจะรู้สึกอยากกินข้าวค่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะเพียนติดนะคะ เพียนมันของคู่กันนะทุกคน เนี่ย แต่จริงๆเพียนไม่กินข้าวเพียนก็กินได้นะ แต่ถ้ากินบ่อยๆเพียนก็ไม่ไหว ก็ต้องมีสลับกินกับข้าวบ้าง แซ่บหลายค่ะทุกคน แต่ก่อนเวลากินข้าวต้องสองสามอย่างนะ <laughs> เดี๋ยวนี้บางทีอย่างเดียวพินก็เอาอยู่ละ ใกล้หมดแล้วทุกคน <laughs> ตอนแรกพินนึกว่าจะไม่หมดนะ แต่ก็หมดจนได้เลย แซ่บหลาย น้ำพินก็กวาดให้หมดเลย <laughs> ขำตัวเอง พริก 11 เม็ดเผ็ดมากทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ